สวัสดีจ้าทุกค
สวัสดีค่ะ
นมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้เมนูค่ะทุกคนค่ะ เพิ่งเคยกินครั้งแรกค่ะ กับ สาหร่ายขาวค่ะทุกคนค่ะเนี่ยมันจะเป็นแบบซี่พี่น้อง นี่แบบซี่ค่ะ ก็คือเรามาตำตำสาหร่ายขาวใส่หอยเชอรี่นะคะ ทุกคนครั้งแรกค่ะกับนาหลิงสองคนนะคะครั้งแรกคันตายก็มาเอาข่อยไปปัวเนี่ยด้วยพี่น้อง
ของ วี อาร์ ให้ได้เด้อ
ห้อง วี อาร์ ให้เด้อ จ้ะค่ะจัดการเลยค่ะ
เอาลองก่อน เป็นยังไง
กึดกึด ดังกึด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 
หนังไก่บกรอบนะ
ผักหลายๆพี่น้อง นี่สลัดผักบุ้ง บักลิ้นไหมค่ะทุกคนค่ะกินกับสดกินสดๆเลย มันสิบนีบใกล้ๆให้เบิ่งดู อืมนะคะกรอบๆนะคะเก็บมาเมื่อเช้าค่ะทุกคนค่ะ
อืม
เอาลงสักก่อนเนาะ แม่หลิงไม่เคยกินและนางไม่ชอบขมค่ะทุกคนค่ะ เรานี่ชอบขมนะคะทุกคน
เลย
กรอบ วันนี้ไม่มีข้าวปุ้นนะ สาน้ำก่อน แต่มันแสบ ทำเอง
ทำเองแซ่บเอง
บ่มีข้าวปุ้นได้มั้ยเนี่ยตำสาหร่ายซื่อๆเด้ ใส่หอยซื่อๆ คนเราย่อมมีครั้งแรกเสมอนะคะแต่ว่าเผ็ดมากนะทุกคน
แซ่บอ่ะ
อืม
โอ้ย ไม่ได้กินอะไรวะเนี่ย
เด็ดจ้ะ เด็ดเอาไม่ได้ตัด ดื่มเขา หอยเชอรี่เก็บมาเมื่อวานค่ะ เก็บมากับต้มด้วย
เด็ดเอาเนี่ย
ขมน้อยๆ
บ่หน่อยละ
บ่ร้องบ่ คนไม่ชอบผม อันนี้กินได้เลยแต่ว่ามะระขี้นกกินไม่ได้
อันใดคมกว่ากัน
ขี้นก สุดยอด
คมกว่า
พี่น้องเขาสิห่อเด้อ ซอยใส่ไปในน้ำจุ่มน้ำหน่อยจุ่มน้ำหน่อยแล้วก็อ้าปากกว้างๆนะคะอ้าปากกว้าง
อืม
อืม แบบ เป็นไง เขาได้ปะ
แซ่บแซ่บอยู่
มึงดู
ไปย่ำเนาะ
เดี๋ยวมาแซ่บเด้อ เปิดโทรศัพท์ไปเปิดโทรศัพท์มาพ่อ เลยเอ้ยฉันฉันไม่อยากแค่ เลยสั่ง มันเป็นสาหร่ายขาวอบแห้ง บ่ได้ซื้อมาสดๆเลย อบแห้งมา อืม เลิศ บรรยากาศก็ดี แดดดีดี
แดดก็แห้ง ฮ้อนก็ฮ้อนเผ็ดก็เผ็ด
หอม อืม ทั้งหอมทั้งเผ็ดแบบนี้ เข้ากัน มันมีรสชาติเผ็ดนัวเปรี้ยว
ครบรส
อืม
เอารวมๆมาแซ่บ
อืม บ่หายกับบ่หยาบเลยทุกคน
อืม
อืม กรอบอยู่ ไม่กรอบ
อัน อันนี้บ่กรอบนะ
อืม เขาเขาปลูกได้ยังไงเนาะ
นั่ง
สลายดิเนี่ย
ปลูกเอา
อืม ปลูกเอา
มีในคือในผักอยู่บ่
แม่ง ที่บ่ค่ายผักตบผักหยังเขานี่บ่ ปุ๋ยน้ำ
นี่จ้ะ แม่นอยู่บ่
สิคือเท้านี่นะ คิดว่าเด้ สิบ่คือเท้านี่บ่อยู่ในน้ำหั่นเลิกๆหั่น ในน้ำใต้น้ำหั่นน่ะบ่ได้ฟูองลงเด้อยู่ในน้ำสิคือกันนั่นล่ะสิคือเท้านี่ล่ะ ตระกูลเดียวกันนี่ล่ะ แต่ว่าบ่รู้อยู่อยู่น้ำจืดหรืออยู่น้ำเค็ม
น้ำเค็ม สาหร่ายก็ต้องอยู่น้ำเค็มนะ
โอ้ยนี่คือดีดตาเด้อ แซ่บพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มากินได้เด้อแถวนั้นหน่อยหมองเก่า แถวนั้นหน่อยค่อยรัก
ที่เก่าที่เดิม
อืม แซ่บ ลองดูด้วยค่ะทุกคนค่ะ ลองเอามาชิมดูนะคะสาหร่ายขาวตำ สาหร่ายขาวเอามาตำเส้นน้ำปลาแดกแซ่บพี่น้อง คลิปนี้สองคน คลิปนี้เราสองคนลาแค่นี้นะคะคุณขาไปกินต่อไปโซ่ต่อกันเนื้อค่ะไว้เจอกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย